ไอ้อะ ขอคนเราคนละครับ นี่เลยครับ ผลงานของเขา ที่ผมกำลังทำอยู่นะ เป็นผลงานของเขาเลยครับผม นี่ครับเหยียบจนถังแวนเลยครับผม เหยียบจนถังแวนเลย นี่ครับ นี่ครับน้องสาวอู้นี่ครับ เหยียบจนถังแวนเลย นะครับมีไม่มีไม่รู้เลยครับผม <laughs> เนี่ยคือที่ขวางเนี่ย ที่ขวางคือ ขวางหนีเขาครับ วันก่อนผมขวางตรงนี้แหละซื้อมาถังสี่ร้อยลิตร แล้วก็ขวางแค่ครึ่งเดียวคิดว่าเขาคงไม่ลงมานะครับคิดว่าเขาคงไม่ลงมาแต่ รอบนั้นลงมาสิบกว่าตัวครับ ลงมาสิบกว่าตัว ครั้งแรกก็ไม่เป็นไรครับแค่ตักลงมา ผมว่าเออไม่เป็นไร